วิกกี้ไขข้อสงสัยกระจ่างชัดทำไมเวียร์ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่ ต้องบอกว่าทำเอาชาวเน็ตไขข้อสงสัยกระจ่างเมื่อล่าสุดภรรยาหน้าหมวยวิกกี้เผยสาเหตุทำไมเวียร์ศุกลวัฒน์ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่ เพราะล่าสุดวิกกี้ภรรยาพระเอกดังอย่างเวียร์ก็เล่นโซเชียลและกดติดตามแค่ 3 คนมีแต่คนสำคัญ โดย 1 ก็คือ IG แม่เวียร์ 2 เวียร์ศุกลวัฒน์ 3 สวนทุเรียนคณารสและยังไม่หมดแค่นั้น เมื่อวิกกี้นั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ที่มีเวียร์ศุกลวัฒน์เป็นครั้งแรก ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิกกี้ก็โชว์เสน่ห์ความเป็นแม่บ้านแม่เรือนทำอาหาร ที่ทำเอาหนุ่มเวียร์หลงรักไปแบบเต็มๆ อีกทั้งเธอนั้นยังได้ระบุข้อความว่า EP แรกของวิกกี้ชอบอาหารอีสานชอบส้มตำมากๆ เมื่อก่อนเคยอยากทำส้มตำให้อร่อย แต่ทำไม่เป็น จนมาเจอปรมาจารย์สองท่านนี้ ที่สอนข้าพเจ้าตำบักหุ่งเป็น และรสชาติคือจุดจุดจุดรอพบการบ่าย 3วันนี้ที่ช่อง YouTube ซึ่งบอกเลยว่าไม่แปลกใจเลยจริงๆ เพราะวิกกี้นั้นทำอาหารเก่งมาก จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ